เชื่อไหมครับ ความแพงไม่ได้ซื้อได้ด้วยเงิน แต่อยู่ที่นิสัย และนี่คือ 5 จิตวิทยาที่คนเห็นแล้วต้องเกรงใจ และแพ้ทางให้คุณทันที 1. กฎ 3 วิ อย่ารีบตอบโต้ครับ หยุดหายใจ สบตา แล้วค่อยพูด ความนิ่งแบบนี้สื่อว่าคุณคือผู้คุมเกม และมีวุฒิภาวะสูงที่สุด 2. การเคลื่อนไหวที่นิ่ง เลิกขยับตัวยุกยิก จัดระเบียบร่างกายให้มั่นคง ยิ่งคุณเคลื่อนไหวน้อยและตั้งใจ คุณยิ่งดูมีพลังอำนาจ 3. ขอบเขตที่ชัดเจน เข้าถึงได้แต่ไม่ง่ายครับ กล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่ เพราะคนที่มีมาตรฐานชีวิตที่สูง คือคนที่มีมูลค่าสูงเสมอ 4. ฟังอย่างราชา เมื่อคนอื่นพูด จงฟังด้วยความตั้งใจ ไม่ขัดจังหวะ คนที่ฟังเก่งคือคนที่มั่งคั่งทางจิตใจที่สุดในห้อง 5. นิ่งสงบในพายุ ในวันที่ทุกคนโวยวาย ถ้าคุณยังรักษาความสุภาพและนิ่งได้ คุณคือผู้ชนะที่แท้จริงในสายตาคนรอบข้าง พร้อมอัปเกรดตัวเองหรือยัง พิมพ์ Classy ถ้าคุณจะเริ่มเปลี่ยนตัวเองตั้งแต่วินาทีนี้